Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีอาจารย์วัจกร ฌาณ พรหมเนตร รหัส สี่เก้าห้า ฮอร์เวิลโหราศาสตร์พม่า อังควิชาธาตุโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีเลขศาสตร์เรามาดูกันซิว่าอาชีพใดหรือธุรกิจไหนจับแล้วจะปังในยุคเก้าทำแล้วรุ่งแน่นอนค่ะ ช่วงครัวคุณหรีดเมนูของเราข้าวอบ Seafood ลูกครึ่งไทยอิตาเลียนหอมมันอร่อยเข้มข้นค่ะ ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มากประโยชน์ หลายๆคนจัดให้เป็น superfood เลยค่ะ มันมีประโยชน์แล้วมันก็มีโทษด้วย แต่จะเป็นอย่างไรติดตามนะคะ ในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
สวัสดีทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะ และวันนี้เสาร์นี้ Happy Life กับคุณหรีดเกษียณไม่เหงา เติมไฟให้วัยเกษียณที่ไม่เฉา เติมความสุขทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจไปพร้อมๆกันมาฝากช่วงท้ายรายการ วันนี้เรื่องราวดีๆ วาไรตี้ดีๆ ที่จะนำมาฝากนะคะ เริ่มจาก Lucky Meal สุขภาพกับราศีพบกับอาจารย์วัจกร ฌาณ พรหมเนตร รหัส ฮอร์เวิล สี่เก้าห้า ค่ะ สวัสดีนะคะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์มาและยุคเก้าชอบมากเลย เพราะมันกำลังท็อปฮิต ยุคเก้าก็คือยุคที่คล้ายกับการเปลี่ยนฮวงจุ้ยครั้งใหญ่นะคะ จะมีอาชีพใดบ้างหรือธุรกิจไหนหรือที่จะจับแล้วปั้งในยุคเก้าค่ะอาจารย์
ก็ยุคเก้าครับเราก็ต้องอธิบายก่อนจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะยาวนานไป ยี่สิบ ปีนะครับก็จะเป็นทุกยุคเกี่ยวกับธาตุไฟนะครับแสงสว่างความร้อนความรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่จะเฮงและปังนะครับอันดับแรกเลยนะครับในยุคเก้าคือธุรกิจที่เกี่ยวกับพลังงานอ่าเพราะฉะนั้นพลังงานที่เกี่ยวกับพวกแสงอาทิตย์ลมไฟทั้งหลายนะครับหรือธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยจะโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดธุรกิจของท่านใดนะครับที่ทำเกี่ยวกับแนวนี้หรือว่าใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะมาเสริมสร้างความรวดเร็วความคล่องตัวแม้แต่ระบบขนส่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่จะเฮงและปังแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับคำแนะนำเกี่ยวเรื่องของการปรับตัวสำหรับธุรกิจของท่านนะครับถ้าเป็นธุรกิจเดิมอยู่แล้วนะก็ต้องบอกว่าต้องนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาใช้กับธุรกิจที่ท่าน
ค่ะ
ใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทุกอย่างนะครับไม่ว่างานหรืออะไรก็แต่นะครับใช้ลักษณะของการสื่อสารการออนไลน์หรือระบบที่เป็นดิจิตอลนะครับแม้แต่กระทั่งการใช้นวัตกรรมใหม่เช่นการขนส่งนะครับการชำระเงินอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นระบบออนไลน์ได้ก็จะดีเพราะฉะนั้นต้องปรับตัวนะครับเพราะการที่เปิดหน้าร้านธรรมดาเนี่ยคงจะใช้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องยกทุกอย่างเข้าสู่ออนไลน์ให้หมดครับผมต่อไปนะครับธุรกิจอาชีพนะครับที่จะปังในยุคเก้าครับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับบันเทิงและสื่อครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นพวกศิลปินดารานะครับงานแสดงทั้งหลายเนี่ยถือว่าจะโดดเด่นเป็นอย่างมากครับผมเพราะฉะนั้นไกลเข้าแล้วแต่ครับถ้าอยากจะโดดเด่นอยากจะดังอยากประสบความสำเร็จคุณก็ต้องเล่นพวกไอ้พวกสื่อสารออนไลน์เป็นนะครับพวกโซเชียลมีเดียท่านก็ต้องเล่นให้เป็นครับเพราะฉะนั้นนะครับการปรับตัวเพื่อเข้าสู่ยุคเก้าของกลุ่มอาชีพนี้ครับไม่ว่าอาชีพไหนนะครับก็สามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าท่านจะต้องแสดงออกให้ชัดเจนจะต้องสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
branding ตัวเองอ่ามีความเป็นตัวเป็นตนของท่านเองนะครับอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านต้องแสดงออกมาให้ชัดเจนแม้แต่ธุรกิจเดิมๆนะครับถ้าเกิดท่านใช้พวกโซเชียลมีเดียเข้ามานะรับรองธุรกิจของท่านเนี่ยจะดังและบูมแน่ๆเลยครับผมต่อไปนะครับกลุ่มอาชีพที่จะโดดเด่นในยุคเก้าอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มทางด้านการศึกษาและก็ทางด้านการแพทย์นะครับใครที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นพวกโค้ชทั้งหลายนะครับหรือแม้แต่ทางด้านศาสนาความเชื่อก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแม้แต่ทางการด้านการแพทย์นะครับเพราะโดยเฉพาะการแพทย์นะต้องแนะนำไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าเป็นการแพทย์ทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับการรักษาสุขภาพการฟื้นฟูให้สภาพร่างกายแข็งแรงพวกนี้จะโดดเด่นเป็นระดับหนึ่งเลยเพราะเนี่ยใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับทำให้ดูอ่อนวัยนะครับตรงนี้จะถือว่าโดดเด่นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการปรับตัวนะครับในกลุ่มอาชีพนี้ก็คือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมการหาความรู้ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาธุรกิจของท่านเนี่ยให้มีความเจริญให้มีความแปลกใหม่นะครับแล้วก็สร้างแนวคิดใหม่ๆขึ้นมารับรองธุรกิจทางด้านการศึกษาและการแพทย์จะโดดเด่นแน่นอนครับผม
ค่ะ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าธุรกิจอะไรเราควรจะไปนะคะ ไปเส้นทางนั้นเลย ให้เข้าสู่ยุคเก้าวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ สนับสนุนโดย คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้ใส่ถุงมือก่อนเลย เพราะทุกๆ ครั้งที่เราเข้าครัวต้องใส่ถุงมือ และถุงมือต้องเป็น food grade นะคะ เป็นเกรดของการปรุงอาหาร เมนูวันนี้ที่หรีดอยากจะมอบให้เป็นสองสัญชาติ นั่นคือไทย and อิตาเลียน ข้าวอบ Seafood ลูกครึ่งไทยอิตาเลียน อิตาเลียนก็ต้องมีชีส มีผักขม แล้วก็มีปวยเล้งทะเลของเราไม่ว่าจะเป็นกุ้ง แล้วก็หอยเชลล์ปู สามอย่าง แล้วผสมผสานกับความเป็น Japanese หน่อย ไข่แซลมอนนะคะ ไข่ปลา น้ำเดือดเดือดพล่านพล่าน เราเริ่มจากเอาเจ้าผักขม ตัวปวยเล้งไปลงในหม้อต้มก่อน ต้องมีเกลือทันทีทำให้ผักของเราก็จะเกิดรสชาติ เกลืออะไรอันนี้ต้องยกให้กับง่วนสุนตรามือที่หนึ่งของเขา เพราะของเขาเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าแห่งเครื่อง seasoning เป็นเกลือทะเล แล้วก็ใส่นี่น้ำมันพืชเกสรนิดนึง เพื่อทำการให้ผักแวววาวและไม่ติดกัน เราก็นำเนยไปผัดในกระทะ นำแป้งลงไปอเนกประสงค์ all purpose ลงไป ปึ๊บ นี่ ผัดจนกระทั่งให้แป้งของเราสุกนะคะ ปวยเล้งกับนี่เลยนะคะ ผักขมสุกละเห็นไหม มีเกลือเสริมไอโอดีนแล้วก็มีน้ำมัน ปึ๊บลงไปนี่ เสร็จปั๊บเราก็มาสับ ด้วยมีดตรานกเพนกวิน รุ่น Kingston Korea เค อาร์ เจ็ด นิ้ว กรรมวิธีของเขาในการผลิตคือชุบแข็งที่ลบร้อยองศา Ice Harden จึงทำให้มีดของเขาเนี่ยมีความแข็งคมยาวนาน รับประกัน สิบ ปี หลังจากนั้นนำน้ำซุปเทลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ให้มันออกนวลนัว หลังจากนั้นหัวใจของเราละ จะทำให้ตัวน้ำซุปของเราอร่อยนะคะ นั่นคือกะทิอร่อยดีนะคะ เปิดง่ายใช้สะดวกแค่ เขย่า แล้วบิดเทผลิตจากอะไร หัวกะทิแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์คั้นสดเปิดง่าย ใช้สะดวกใช้ไม่หมดปิดเก็บใช้ได้นานถึง เจ็ด วัน วันวีคค่ะ ตามด้วยเกลือ ตามด้วยพริกไทยดำ นี่งวนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกัน แล้วก็คนไปดูเนียนนัวเลย นี่นะคะ เรานำมาเทใส่นี่ไว้ เสร็จปั๊บผักขมกับปวยเล้งมาลงเลย คลุกเลยนะจ๊ะ ผักขมนี่เราสามารถทำซอสเอง homemade ได้เลยเห็นไหมเนี่ย คอยเขาเดือดนิดหนึ่งนี่ เท ใส่ถ้วยไว้เลยซอสนี้ของเรา อันนี้ซอสอร่อยเลยนะคะ ขอบอก ใส่น้ำมันหน่อยนึง กุ้งลงไป พอกุ้งแป๊บเดียวสุกเลย กุ้งเสร็จปั๊บนำขึ้นเลยนะคะ เพราะถ้ากุ้งเนี่ยถ้าสุกเกินไปจะไม่อร่อยเลย overcook นำมาขึ้นมาปึ้ง เสร็จปั๊บตามด้วยปูนะจ๊ะ ลงไปเกลี่ยๆนิดหน่อย ส่วนหอยเชลล์หรีดขอแนะนำว่าต้องไปคลุกแป้งอเนกประสงค์นิดนึง นี่คือเคล็ดลับเพราะในหอยเชลล์นั้นเนี่ยมันมีน้ำเยอะ เราจะได้ keep ความ moisture ของหอยเชลล์อยู่ในนี้ ยังคงความอูมามิของหอยเชลล์ อ่าเสร็จปั๊บตัวปู พอละ นำปูขึ้น มารวมกับเจ้ากุ้งของเราไว้ ถ้าเรามีแป้งห่อไว้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เจ้าหอยเชลล์ของเราเนี่ยมีความชุ่มน้ำอยู่ในนั้น น้ำหวานๆด้วยในตัวของเขาเอง แล้วก็ไม่ต้องสุกมากจนเกินไป น้ำหอยเชลล์ขึ้นมาไว้นี่ จบละปึ๊บ ไป นำข้าวนี้ มาใส่ลงไปในนี้ เรียงข้าวให้ดีสวยงามเลย เสร็จปั๊บ Seafood วางเรียง กุ้งค่ะ เสร็จปั๊บปูค่ะ ลง ต่อจากนั้น หอยเชลล์ค่ะ ใหญ่ยักษ์เลย ฮอกไกโด scallop อืม ต้องยกนิ้ว ถ้าหอยเชลล์เนี่ยต้องยกให้ต่างประเทศเขานะคะ เสร็จปั๊บราดซอสที่เราทำไว้ หอมฉลุย นี่ไง อิตาเลียนของจริงเลย ลูกครึ่งไทยอิตาเลียน ตึง ปืบ หลังจากนั้น นี่ อิตาเลียนมาแล้ว ชีสโรยลงไป นี่ของโปรดพวกเราทั้งสิ้น เดี๋ยวพอมันไปเจอกับไฟอุ้ยมันก็ละลาย ละลายเสร็จปั๊บ ต่อจากนั้นจะทาน ไข่ปลาแซลมอนก็อยู่ข้างบน วันนี้เมนูของเราเสิร์ฟออกมา นี่แหละค่ะ เป็น ข้าวอบ Seafood ลูกครึ่งไทยอิตาเลียนนะจ๊ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขสนับสนุนโดย มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขค่ะคุณผู้ชมคะไอ้เจ้าอาโวคาโดเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่นักโภชนาการทั้งหลายแหล่แนะนำว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมาก นี่คนที่เป็นเบาหวานนี่ต้องกินเลย เพราะว่ามัน balance ในร่างกายของเรา มีวิตามินต่างๆ มีแร่ธาตุมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากมาย บางคนไม่ชอบรับประทานอะโวคาโด เพราะเป็นผลไม้ที่มันไม่มีรสใดๆเลย เพราะมันไม่หวาน แต่มันมีไขมันที่ดีสูงมาก แต่การรับประทานไอ้เจ้าอะโวคาโดนั้น มันมีประโยชน์มากมาย และควรทานผลของอะโวคาโด ที่สุกเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าไอ้เจ้าอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มันไม่สุกคาต้น เราต้องเด็ดตอนผลอะโวคาโดแก่จัด แล้วนำมาบ่มให้มันสุกนั่นเอง อะโวคาโดเนี่ยนะคะที่เราจะรับประทานเนี่ยประโยชน์ของเขาเริ่มจากหัวใจก่อนเลย เพราะเจ้าไขมันดีๆในอะโวคาโดนะคะจะช่วยให้ระบบหัวใจของท่าน หลอดเลือดของท่านแข็งแรง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลอีกทั้งลดภาวะการเกิดโรคหัวใจได้เลยค่ะ เรามาถึงสายตากันบ้าง ประโยชน์จากสารอาหารนะคะที่เกิดจากอะโวคาโด นั่นเขาเรียกว่าสารลูทิน จะช่วยป้องกันอันตรายจากแสง ยู วี อีกทั้งยังช่วยลดการเกิดจากโรคจุดภาพชัดที่จอตาเสื่อม เมื่ออายุมากขึ้น เพราะไอ้เจ้าอะโวคาโดมันมีเบต้าแคโรทีน มีวิตามิน บี หก มีวิตามินซี อีกทั้งยังมีซีแซนทีน ซึ่งมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคทางดวงตาหลายชนิดเลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการดูควบคุมน้ำหนักตัวเอง จะรู้สึกได้ว่าจัดการเรื่องน้ำหนักได้ดีก็เจ้าอะโวคาโดนี่แหละ เพราะอะโวคาโดมันมีไขมันที่ดีมาก มีไฟเบอร์ อีกทั้งยังช่วยให้เราอิ่มค่ะ อิ่มได้นานขึ้น ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ ช่วยควบคุมความอยากอาหาร เพราะเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง การขับถ่ายก็ดี มีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลในปริมาณที่ต่ำ เพราะเขามีกรด โอเลอิกที่ช่วยกระตุ้นสมองให้เราหิวหรืออิ่ม ก็จะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นค่ะ มาถึงสุขภาพในด้านสมองของเราบ้าง กรดไขมันโอเมก้าสามในอะโวคาโด ช่วยเรื่องความจำและสมาธิอย่างดี พัฒนาระบบไหลเวียนของเลือดในสมอง หากรับประทานเป็นประจำแล้วเราก็นะคะจะดีมาก เพราะว่ามีกรดโอเลอิกจะมีผลดีต่อระบบประสาทและสมอง บำรุงให้การทำงานของสมองของท่านพัฒนาความจำด้วย มาถึงเรื่องผิวพรรณกันบ้าง ผิวพรรณเนี่ยนะคะอะโวคาโด มีสารต้านอนุมูลอิสระคือมีวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และวิตามิน ซี และวิตามิน อี อีกด้วยค่ะ มีประโยชน์ต่อผิวพรรณของท่านเหลือเกิน ทำให้ผิวพรรณที่มีริ้วรอยนะคะ ลดน้อยลง จางลง ผิวท่านก็จะสดใสชุ่มฉ่ำ สุขภาพผิวก็แข็งแรง นอกจากรับประทานแล้วนะคะ ยังสามารถเอาเจ้าอะโวคาโดไปผสมน้ำและโยเกิร์ต เพื่ออะไรคะ เพื่อมาพอกผิวหน้านี่ พอกผิวหน้าเรา เพิ่มความเปล่งปลั่งให้ผิวมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย นอกจากนี้การรับประทานอะโวคาโดเป็นประจำแล้วยังช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารอีกด้วยลดการอักเสบของร่างกายลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆทำให้มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นที่สำคัญอะโวคาโดยังเหมาะกับทุกเพศทุกวัยสามารถนำมาทานสดๆแต่ต้องทานสุกนะจ๊ะหรือเรามาทำเป็นสลัดได้เลยเพราะว่าทานได้อย่างอร่อยมาทำเป็นเครื่องดื่มได้ไหมได้น้ำปั่นอะโวคาโดเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตาม เราต้องรู้จักการรับประทานในปริมาณที่เพียงพอแม้ อะโวคาโดจะมีประโยชน์มากแต่ถ้าคุณทานมากเกินไปคุณก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดการสมดุลของไขมันดีกับไขมันเลวในร่างกายได้เช่นกันจะส่งผลอะไรคะจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของหลอดเลือดและหัวใจ อาจทำให้ ร่างกายของท่าน ได้รับพลังงานมากจนเกินไปจนต้องเก็บพลังงานไว้ในรูปแบบของไขมันจึงเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนตามมาได้ อะไรก็ตามทุกอย่างต้องอยู่ในความที่สมดุล มากเกินไปน้อยเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้นล่ะค่ะเพราะว่าประโยชน์อาจกลายเป็นโทษได้ เหมือนเช่นการรับประทานอะโวคาโดในวันนี้นั่นเองค่ะ ช่วงวัยทำงานหลายคนคงเฝ้านึกถึงว่า วันที่จะได้เกษียณแล้วเราจะได้พักผ่อนกันละ ดูหนังฟังเพลงก็ดีแต่เชื่อเถอะว่า คนที่ทำงานไม่ควรจะหยุดพักเพราะอยู่บ้านแล้วมันว่างจนเกินไปหาอะไรทำให้เกิดประโยชน์ทำให้สมองของเราได้มีการใช้งานตลอดร่างกายมี movement เช่นการเพาะปลูกต้นไม้ที่ถือว่าเป็นงานอดิเรกหรือหลายๆคนก็จะชื่นชอบการทำอาหาร วัยเกษียณนั้นเป็นวัยที่เหมาะมากที่จะเรียนรู้หาเมนูใหม่ๆมาฝึกฝีมือแต่ถ้าอยากรู้สูตรเมนูอร่อยๆติดตามได้นะคะ Happy Life กับคุณหรีดทุกวันเสาร์โดยเฉพาะช่วงครัวคุณหรีดค่ะก็จะได้เมนูใหม่ๆนะคะและพบกับ Happy Life กับคุณหรีดของเราได้ใหม่เสาร์หน้าค่ะ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมวันนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี